เผื่อใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวน วันนี้ผมมีรถกระบะแคปโฟวินมาแนะนำ1คันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือ Chevrolet Colorado 3.0 4 Wheel นะครับ เป็นกระบะแคปขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวรถเป็นปี 2005 เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ และข้อดีของรถเชฟรุ่นนี้ก็คืออะไหล่แทบทุกอย่างสามารถใช้ของ Isuzu D-Max ทดแทนกันได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างหรือว่าอุปกรณ์ภายใน คันนี้รถประวัติดีมากนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยใช้งานหนัก ไม่เคยลุย หน้าตาแบบนี้ก็คือเชฟโฉมไฟตา 2 ชั้นนั่นเองนะครับ โคมไฟทุกดวง สภาพสวยใสนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีชำรุด กันชนท้ายอยู่ครบบันไดข้าง 2 ฝั่ง แล้วก็กันสาดประตูอยู่ครบทุกชิ้น ล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ดอกสวยทั้ง 4 เส้น ส่วนคัสซีและใต้ท้องก็ใสสะอาด ไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอนครับ กระบะด้านหลังก็มีพื้นปูสภาพสวยๆนะครับ ไม่มีการเจาะรูไม่ฉีกไม่ขาด มุมตะเข็บ 2 ฝั่งก็สภาพเดิมๆนะครับ รถไม่เคยถูกชนทางด้านท้าย ภายในเป็นเบาะหนังสีเทาทั้งคัน สภาพสวยสะอาดมาก รถไม่ช้ำไม่โทรม พวกช่องแอร์และอุปกรณ์ต่างๆ บริเวณคอนโซลก็ไม่มีอะไรแตกหักนะครับ พวงมาลัยของเดิม แผงประตูของเดิมหุ้มด้วยหนังสีเทานะครับ ไม่เคยเจาะใส่ลำโพงใส่เครื่องเสียง เบาะแคปด้านหลังก็สภาพสะอาดไม่มีขาดเลยครับ เครื่องเสียงเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นจอทัชสกรีน ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำสู้แดดตอนกลางวันได้ดีมาก ส่วนระบบเกียร์โฟก็เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายเช่นเดียวกับในตัวของ Isuzu D-Max ไฟบอกสถานะของเกียร์ก็ยังคงทำงานปกตินะครับ เมื่อเราปลดเป็นขับ 2 ไฟก็จะดับลงไม่มีการกระพริบหรือว่าขึ้นค้าง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหัวเพลาไม่มีเสียงดังนะครับ ระบบไฟฟ้าอื่นๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบ เลขไมล์ปัจจุบันก็วิ่งไปอยู่ที่ 220,000 กว่ากิโลเมตร ส่วนตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 เทอร์โบนะครับ ซึ่งก็คือเครื่องยนต์ของ Isuzu นั่นเอง เครื่องยนต์ก็เสียงนิ่มเสียงเพราะมากนะครับ ความร้อนปกติใช้งานทางไกลได้ เครื่องไม่หลวมเมื่อดึงก้านวัดขึ้นมาก็ไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาครับ ตัวถังและห้องเครื่องก็อยู่ในสภาพเดิมๆครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำคานหน้าเดิมเพจและสติกเกอร์ก็เป็นของเดิมจากโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยแกะ และสำหรับราคาค่าตัวของรถคันนี้ผมตั้งเอาไว้ที่ 169,000 บาทเท่านั้นครับ กับกระบะแคปโฟวินคันนี้ Chevrolet Colorado 3.0 4x4 ครับ รถมีเอกสารเล่มทะเบียนถูกต้องครบถ้วนภาษีไม่ขาด ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้เข้าไร่เข้าสวน ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ แล้วก็นัดหมายดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 กรุงเทพ ส่วนรายละเอียดและช่องทางการติดต่อผมขอใส่ให้ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ ขอบคุณครับ